ครับ พบกับช่องบ่าวภู ชาแนลนะครับ วันนี้นะฮะ ผมอยู่ที่ไหนนะครับ นี่นะครับ หลงป่านะครับ อ้าว หลงป่าค่าเฟ่นะครับ นี่ทางเข้านะ อ๋อ ดูบรรยากาศนะฮะ ที่นี่ลานจอดรถนะครับ นี่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ อันนี้จอดรถยนต์นะครับ FC นี่ วันนี้ผมก็มากับ <laughs> แฟนเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ ไปนะครับ เดี๋ยวแฟนผมจะพาทัวร์นะฮะ มาเร็ว ไปหรือยัง พา FC ไปนะ ไป อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าข้างในกัน แต่ว่าข้างหน้าเลยนะครับ อ่ะ พาทัวร์หน่อยว่าร้านหลงป่าค่าเฟ่เป็นอย่างไรนะฮะ อันนี้มา ถามนะ มาเป็นครั้งแรกบ่ เอาตอบนะ อ่ะ ไปพาทัวร์หน่อยนะฮะ ไปข้างในกันนะครับ เราก็จะไปข้างหน้านะครับ ผมก็มาเป็นครั้งแรกนะฮะ ยังไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรเนาะครับ อันนี้ลานจอดรถมันก็จะมีไฟสปอตไลท์นะฮะ นี่ไป โอ้ อย่างนี้เองนะฮะ ฮะ ทางเข้ามันก็เป็นร่มรื่นอยู่ดีนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ทางเข้านะครับผม นะครับ ไป นี่ทางมัน ทางนี้ ไปแล้วนะฮะ ว้าว นะครับ มาหลงป่ากัน ร่มรื่นดีนะฮะ อ๋อ อันนี้ครับปลา เขาเรียกปลาหยัง นี่นะครับ คือร่มรื่นมากนะครับ มาเป็นครั้งแรกเลยกันนะครับผม โอ้ มีหมอกด้วยนะครับผม โอ้ ว้าว นะครับ อันนี้ปลา อันนี้หลักแสนเลยนะ นี่ครับ ปลาเนี่ยนะครับผม ว้าว เขาใส่หมอกน้ำแข็งเนาะนะฮะ เดี๋ยวจะเดินรอบๆ ทั่วๆ นะฮะ ว่าเป็นอย่างไร ที่รัก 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 เดินอ้อม นะ เออ อันนี้พาทัวร์นะฮะ ครับ ครับผม
ทางร้านจะมีที่นั่งบริเวณฝั่งนี้นะคะใต้ต้นไม้และในห้องแอร์
ครับ ครับผม ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะฮะ
อะไรนะคะ
ทำคลิป ขออนุญาตถ่ายนะครับผม มาครับ เดี๋ยวเราก็ไปโซนนี้ โอ้ มา ว้าว นะฮะ จะมาหลงป่าเนี่ยก็เข้ามานะฮะ ก็จะมีที่ดื่มกาแฟอะไรต่างๆ นะฮะ มีอาหารตามสั่งนะฮะ มีมากมายนะครับผม นี่ เป็นจั่งใด ความรู้สึกมานี่ พอได้เห็นแล้ว ฮะ อะไร มีนกเหรอ นะ ร่มรื่นดีมากนะฮะ มันก็จะเป็นอายเนาะนะครับผม เป็นธรรมชาติ เป็นป่า ว้าว อันนี้ไม่ผิดหวังนะครับที่ได้มานะฮะ โอ้ เขาจะมีข้อห้ามเนาะนะครับ ไม่ให้ใส่รองเท้าบูทเข้ามานะฮะ ไม่ให้เดินผ่านอย่างเงี้ยนะครับ ไป ที่รักเดินไปโซนนั้น ก็ถ่ายรูปอ่ะ โซนไปย่างไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นโซนเป็นโซนไปนะฮะ สิ อ้าว จากข้างนอกมันร้อนนะ ข้างในออกมาเย็นนะฮะ เพราะว่าเขาเอิ้นว่าหยังที่รักนะ ปล่องอะไรนะ
เนี่ย
เนี่ย
เป็นขาวๆ นะบ่ เขาเฮ็ดออกคือจั่งควันนั่น
เออ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปถ่ายภาพด้วยกันเนาะ คู่รักอย่างเงี้ยนะครับผม อ่ะ แล้วก็จะมาโซนนี้นะครับ FC อาจจะได้ยินเสียงเพลงนะน่ะ ว้าว นะครับ มีทั้งชาวต่างชาติก็มานะครับ นี่นะฮะ ถ้าใครสนใจนะฮะ ก็มาได้นะครับ ร่มรื่นจริงๆ นะ ว้าว นะครับ มาทางนี้ก็จะเป็นโซนลูกค้านะฮะ ที่เขานั่งกินนะครับ รับประทานอาหาร สั่งอาหาร ว้าว อันนี้มีน้ำตกด้วยนะครับ โอ้โห นี่นะครับ มาดู ที่เราไปยืนตรงน้ำตกเนาะ น้ำตกไหม
ว้าว
น้ำตกเนี่ย โอ้
โอ้ย ดูอยู่
นี่นะครับ FC
โอ้ย ก็เห็นอยู่แล้วสิครับเนี่ย
ถ่ายรูป ฮะ เป็นหยัง ฮะ นี่นะฮะ หลงป่านะครับ FC สวยมาก อ๋อ
เป็นน้ำอีหยังมัน
ไม่รู้ น้ำจากเขาต่อนะมั้ง เห็นนะ ร่มรื่นจริงๆ นะครับ อ่ะ บอกแน่ พูด บอกพิกัดแน่ว่าอยู่ตรงไหน เอา เทื่อที่ ฮะ
รู้กันตาม GPS มา
อ่ะ นะครับ พวกผมก็ไม่รู้พิกัดเนาะว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนนะฮะ แล้วก็ตาม GPS มานะครับ ก็มากับ GPS เนาะ ก็เสิร์ชหาว่าหลงป่านะครับ มา ถ้าใครมาถึงอุดรแล้วนะฮะ ก็อยากจะมารับประทานอาหารนะครับ มีหลากหลายเมนูเนาะนะครับ ที่หลงป่าคาเฟ่ หรือรับชมธรรมชาตินะครับ มาดูน้ำตกนะฮะ หรือปลาคาร์ฟเนาะนะครับ สวยงามนะครับ หลากหลายตัวเลยนะฮะ นี่นะครับผม มาด้านนี้นะฮะ เป็นมุมแบบสงบร่มเย็นนะครับ กลิ่นอายจริงๆ เลยนะครับ สุดยอดนะครับ มาทริปนี้นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ มีปลาคาร์ฟที่สวยงามนะฮะ ว้าว นะ <laughs> นี่นะฮะ นี่นะครับ โอเคนะฮะ มีความรู้สึกจั่งใด เป็นจั่งใดมาที่นี่
ค่ะ ธรรมชาติดี
นะครับ ร่มเย็น แต่ว่าเขาอายๆ นะ ไม่กล้าอะไรเลยเนี่ย
ถ่ายเปล่าแล้ว
เดี๋ยวนะ เขาก็มีบรรยายดี นี่นะฮะ ครอบครัวสันนะฮะ ไปนะฮะ กล้วย อันนี้เขาเอิ้นว่ากล้วยหยังที่รัก ฮะ กล้วยต้นเล็กๆ เนาะ ยาวๆ เป็นปีอย่างเงี้ยนะฮะ FC รู้ไหมว่ากล้วยอะไร ว้าว โอเคนะครับ นาทีสุดท้ายผมก็จะให้เห็นเนาะนะครับ ทั่วๆ เลยนะฮะ ว่าทั่วร้านเลยนะฮะ อันนี้ลูกอะไร FC รู้ไหม FC พอจะรู้ไหม เออ ว้าว อ่ะ นี่นะครับ ข้อห้ามเขาก็ไม่ให้ใส่รองเท้าบูทเข้ามานะครับ นะฮะ ตัวนั้นก็จะเป็นร้านอาหารเนาะ อาหารตามสั่งได้ สั่งนะฮะ ว้าว มันก็จะมี ปลาคาร์ฟมีทุกที่นะฮะ FC ดูดิ อันนี้อายละอองน้ำเนาะนะครับ ที่เขาปล่อยมาเพื่อที่จะให้มันเย็นสบายเนาะ ชุ่มฉ่ำนะฮะ กล้วยไม้นะฮะ โอเคนะครับ เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะฮะ FC ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องบ่าวภูชาแนลด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับผม